สนับสนุนโดย พรอสโปรโรออน ปลดล็อกความมั่นใจดีที่สุด ใหม่ MU-X The Next Peak สูตรใหม่ โอวัลตินมอลต์พาวเวอร์ หอมมอลต์อร่อยกว่าเดิม ใหม่ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่กลิ่นอโรมาหลับสบาย
เฮ้ยหยุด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 เลยหยุดเลยหยุด
เอ้าทำไมอะพี่ พวกผมเล่นกันผิดเหรอ
ไม่ผิด
อ้าว ไม่ดีอะพี่
ดี พวกเองอะเล่นดีทุกอย่างทุกชิ้นเลยนะ แต่ข้าว่า ไอเนี้ยดีกว่า
มันต้องอย่างนั้นดิวะ
เราจะมาซ้อมอะไรกันนักกันหนาละเฮ้ยเรามาสังสรรค์ให้สนุกสนานกันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว หัวหน้าเขาให้เราซ้อมแต่เขากลับมาเห็นน่ะเขาเอาเราตายหมู่เลยนะ
ถ้าพวกเองไม่บอกแล้วหัวหน้าจะรู้ได้ยังไง มามันบอกถูกต้อง เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
เก็บ
เคลียร์
คนรักเก่าเก่าจะขึ้นสนิม แม้จะยิ้ม ทันสมัย หน้าคนรักใหม่ บาดใจบาดตา
เดี๋ยวทุกคนเฮ้ยหยุด
เฮ้ยอะไรวะ
ดูทางนี้กันสักนิด
ดูอะไรอ่ะ
นี่ เพิ่งไปสักยันต์มาใหม่อาจารย์บอกว่านี่เลยอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า
เฮ้ย เดี๋ยว ข้าไม่เชื่อหรอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์จริงอย่างนี้มันต้องพิสูจน์ เอ็งกล้าลองหรือเปล่า
ลองไม่ได้ อาจารย์สั่งห้ามไว้เลยว่า ถ้าลองแล้วมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช้ได้กับเรื่องจริงเท่านั้น
เอ็งไม่ กล้าดิ
ไอ้บอล
ลองเลยไม่กล้าลองไอ้
ไอ้ ไอ้บอล
ไอ้ปอ
เดียว
หยุดหยุดหยุดโอเคโอเค อยากลองใช่ไหม อยากลองลองเลยมา
หยุดไอ้ข้าจะเอาอะไรลองมันดีวะ
ผมเตรียมไว้แล้ว
เฮ้ยเอ็งเตรียมอะไรวะ
มีด
เอ้ย
ข้าก็เตรียมไว้แล้ว
เอ็งเตรียมอะไรวะ
มา ข้าก็เตรียมไว้แล้ว
อ้าวเอ็งเตรียมอะไรไว้
อันนั้นแอนกะละมังเอาไว้ใส่เลือด
ดีมากเลย เลือดข้าจะได้ไม่หกเลอะเทอะพื้นเช็ดลำบากโอ้ย หนังเหนียวเลือดไม่ออกสักหยดอยู่แล้ว
เดี๋ยวข้าลองเลยนะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เอ็งสั่นทำไมวะ
เฮ้ยไม่ได้สั่น องเข้าองเข้า
แทงเลยแทงเลยแทงเลยนะ โอ้เฮ้ยไอ้ต้ามันเจ๋งว่ะโอ้โหดูดิ มันไม่เป็นอะไรเลยอะ เออ
นิ่งนิ่ง
อ้าวแล้วนี่เลือดใครวะ
เลือดเขา
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้อามไอ้อามเอ็งไปดูนี่ไอ้ต้ามันตายยัง
เฮ้ยพี่ ไอ้ต้าตาย
เฮ้ยไอ้อามเอ็งดูไอ้ทัดเนี่ยเอ็งดูดีมันตายยังหรือว่ามันยังไม่ตายดูอีกทีนึง
เช็คให้ชัวร์ เฮ้ยพี่ ไม่ตายได้ไง มันไม่หายใจ หัวใจก็ไม่เต้นนะพี่
เฮ้ย นี่ พวกเรา ตายตาตายเลยเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไงดีวะ ทำไงดีวะ
เฮ้ย
มีหนทางเดียว
อะไรวะ
แจ้งตำรวจ
แจ้งความเหรอฮะแจ้งตำรวจเราก็ติดคุกกันหมดสิ
เฮ้ย
พูดไม่คิด
เฮ้ย ถ้ามีคนรู้ว่าเราฆ่าไอ้ต้าตายเนี่ย เราได้ติดคุกกันหมดเลยนะเว้ย
เฮ้ย เราจะเอาไงอะพี่
เอามันไปฝัง
เฮ้ยพี่พูดอะไรเนี่ย ไอ้ตาเพื่อนเรานะเว้ย พี่ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยพ่อแม่มันจะว่าไงอะ
ถ้ามีคนรู้ว่าเราฆ่าไอ้ต้าตายเนี่ยเราก็ติดคุกกันหมดนี่แหละ
เฮ้ยพี่จะปิดเรื่องนี้ได้ตลอดเหรอ
เอ็งปิดไม่ได้เอ็งก็ต้องปิด
เฮ้ยพี่แต่
ไม่ต้องพูด ถ้าพวกเราไม่ทำ เราก็ติดคุกกันหมดนี่แหละ ยังไงเอาไง
แจ้งตำรวจ
แจ้งอีกแล้วยังไม่จบอีกเหรอ
จบเลย
Maybe you could be mine again. Maybe we could make that dream for real like way back then when love was.
เฮ้ยพี่ จอยใต้ฝั่งที่ไหนเนี่ย
ป่าช้าสิวะ
ฮะ ป่าช้าเลยเหรอพี่
เออ ป่าช้านี่แหละ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ศพตั้งเยอะแยะ ใครจะไปรู้วะ เฮ้ย เร็วๆกันหน่อยสิวะ
เร็วเร็ว เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเหมือนโดนอะไรสักอย่างอะพี่
เอ็งก็ดึงจอบขึ้นมาดิ
เฮ้ย มันดึงไม่ได้มันติดเนี่ย
เอาเอ็งก็ดึงแรงๆสิวะ
เอางั้นเลยเหรอ
เออ ดึง
เฮ้ย ศพ
ร้านนั้นเราอ่ะ ฟันทองซะด้วย
หยุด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 เฮ้ย พวกเอ็งจะหนีกันไปไหนวะ ฮะ
ผีอ่ะผี
โอ้ย ก็มันแค่กะโหลกมันมีที่ไหนกัน ไป
ไปไหน
ไปแจ้งตำรวจไง
เออโดนจับไปให้หมดเฮ้ย บ้าเหรอ ศพไอ้ต้ายังฝังไม่เสร็จเลย ไปฝังศพไอ้ต้าให้เสร็จก่อน
พี่ จะฝังศพไอ้ต้ากับไอ้หัวกะโหลกฟันทองนี่เหรอ
เออ ฝังคู่กันนี่แหละ ขุดหลุมเร็ว
เออ ไว้
เร็ว
เสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาศพไปตามลง
เสร็จแล้วพี่
ดี จะได้จบๆกันสักที
เฮ้ย นี่เราทำอย่างนี้กันถูกเหรอ
ไม่ได้เองก็อย่าคิดมาก นี่พวกเองฝังกันเองวะมือยังโผล่เลย
เฮ้ยข้าจัดการเอง ตาเว้ย ขอโทษนะเพื่อน ลง ลง ลงไป เรียบร้อยละ ดูเลยยังไม่ลงใช่ไหม ต้าไม่ลงใช่ไหม มันต้องคู่
คุณพระช่วยในที่สุดศพของต้าก็ถูกฝังอยู่ในป่าช้าโดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องเลยแม้แต่ญาติพี่น้องของเขาก็ตาม
เฮ้ยรับมาดิ ครับครับ เจริญ ดูเนี่ยรับงานไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ย หวยยืนเงียบเลยกันเนี่ย ดูดิเนี่ยของก็พร้อมคนก็พร้อมแต่ขาดไอ้ต้าคนเดียวเนี่ย แล้วมันตัวคุมจังหวะด้วยไม่มีมันจะทำอะไร บอกข้ามาดิ ว่าไอ้ต้าไปไหน เฮ้ย เมื่อคืนมันอยู่เวงไม่ใช่ไง ไอ้น้อง ไอ้ต้าไปไหน เอ็งบอกข้ามาดิไอ้ต้าไปไหน
ไม่รู้ครับ
เอ็งไม่รู้ใช่ไหม ไอ้อาม ไอ้ต้าไปไหน ข้าถามว่าไอ้ต้าไปไหน
ไม่รู้พี่
โอ้ย อะไรของพวกเอ็งวะเพื่อนหายทั้งคนร้องไม่รู้ พวกเอ็งบ้ากันปะเนี่ย ไอ้เสือ ไอ้ต้าไปไหน มันไปไหน
ผมไม่รู้พี่
โอ้ย พวกเอ็งสามคนนี่อะไรวะนี่ก็ไม่รู้นู่นก็ไม่รู้เป็นเพื่อนกันภาษาอะไรเนี่ย ไอ้ก๊อตครับ เหลือเองคนเดียวแล้ว ไอ้ต้าไปไหน
ป่าช้าครับ
เฮ้ย อะไรวะป่าช้าอะไร
ไอ้กบหมายความว่าไอ้ต้อมมันมาช้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันคงตามมาครับใช่ป่ะใช่ป่ะเจ้ามันมาช้ามาช้าเดี๋ยว
ใช่ใช่มาช้าครับมาช้า มาช้า แต่ถ้าวันนี้มันมางานไม่ทันนะ พวกเองตาย
เราไปขุดมาไหม
เฮ้ยยังไง เร็วๆ
เปล่า
เฮ้ย มึงนั่งเฉยทำไมวะ ไม่ซ้อมอ่ะ ถึงงานได้เล่นเป๊ะๆหน่อยอายเขา ซ้อมด้วยเว้ยซ้อม
เฮ้ยพี่กอบ เป็นบ้าอะไรเนี่ย หยุดเป่าแล้วก็เป่าหยุดเป่าแล้วเป่าเป็นไร
โอ้ยเป็นไรกันเนี่ย ครับพี่ครับโอเคครับ
ดีไปกันไป
กลับบ้านใช่ไหมครับหัวหน้า
ไปงานต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวหัวหน้าบอกว่าไปไหนนะ
ก็ไปงานต่อไง
เอ้ยจะบ้าเหรอหัวหน้าผมเจ็บขนาดนี้ไปงานต่ออีกเหรอ
โอ้ยกระทำเองไม่เล่นแล้วใครจะเล่นวะ
เออใช่ถ้าพวกเราไม่เล่นแล้วใครจะเล่นโอ้ยไอ้หลาน
เฮ้ย ว่าอะไร
เปล่าครับหัวหน้าผมบอกเมื่อวานผมซ้อมมาอย่างดีโอ้หัวหน้าพวกผมเจ็บขนาดนี้คืนงานเขาไปเถอะ
อ๋อ ถ้ารับเงินเขามาแล้ว
เอาก็คืนตังค์เขาไปดิ
ไปหมดแล้ว
น่า เขาใช้ตังค์มาเลยโอ้ย
ไอ้ว่าอะไร
อ๋อเปล่าครับผมบอกว่าไอเฮียนี่เก่งมากรู้จักใช้เงินใช้ทองแม่สุดยอดจริง เฮ้ยพวกเราต้องไปเล่นงานแล้วล่ะ เพราะพี่อ่ะเขาใช้ตังค์หมดแล้ว
อ๋อ
ขยันเป่าดัง
กูไม่ได้ขี่
ไปเดิน
ไป
ไปลงเข็นไปเลยเข็นไปเลย เร็ว
โอ้
ไป
เหยียบ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริงๆจะพาไปฆ่ามาตามเองไม่ลดน้ำศพนาคโอ้ยบ้า เล่นอะไรกันเนี่ย แหกตาดูดิ งานบวชไม่งานศพเล่นมาคึกๆหน่อยจะพามันก็มาแหกออกกันหรอก
โอ้ยไอ้ชิบ ดูสภาพพวกมันเนี่ยเจ็บขนาดเนี้ย
ว่าอะไรวะ
อ๋อคือผมบอกว่าเฮียไม่ต้องกลัวของหาย รับรองว่าพวกผมดูแลของอย่างดีเลยครับเฮ้ย เล่นมันสนุกสนานหน่อยคึกคืนหน่อยนี่มันงานบวชไม่ใช่งานศพ เร็ว
ได้
สนุกสนาน
ไอ้ก๊อฟ เป่าอะไรของเนี่ย เสียงไม่ออกเลยเป่าให้มันออกเสียงเลยแต่
ชักคู่ครับหัวหน้า มาเป็นแผงเลย ตอนนี้โล่งละเต็มที่หัวหน้า
เฮ้ยพี่ไวต้าจะตามเรามาป่ะวะ
เฮ้ย ไม่ละมั้ง เมื่อกี้มันรถอ่ะ พวกเราอาจจะหลอนไปเองก็ได้
ใช่ เราอาจจะหลอนไปเอง
ต่อ ไอ้ครับ เอ็งอีกแล้วเนี่ยฮะ อย่าบอกว่านะเอ็ง
เอง
เฮ้ย เป็นอะไรกันอีกเนี่ยทำไมไม่เล่นอ่ะ
คือ อ้าวเฮ้ย หายไปไหนวะเฮ้ยหรือว่าเราจะตาฝาดไปเองวะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
แต่นั่นน่ะสิผีที่ไหนเข้ามาในงานคนตั้งเยอะแยะ
ใช่
เล่นเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเอาต่อ เออ ไอ้ต้า เอ็งจะใกล้ไปไหมอ่ะ
ใกล้มากด้วยนะเนี่ย
ผีอะไร เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ได้นี่ได้นี่
ที่นี่เหรอ
อ๋อ
ไปดิ
ไป
โอ้โห สูงสูงเฮ้ย ไอ้บ้าไอ้พามาที่นี่ทำไมวะ
เอา ที่มันอับเราอยู่ที่อับผีมาต้องเจอที่อับเราอยู่กับผีอับอับไม่ดีกว่าเหรอ
ดีป่ะ
เฮ้ยพี่ผมว่าเรารอดกันแล้วนะมันคงไม่ตามกันมาหรอก
เฮ้ย ถ้ามันตามมา พวกเราไม่มีทางหนีแล้วนะเว้ย
เฮ้ย เขาว่ามันไม่ตามมาหรอก
ทำไมวะ
เพราะเราอยู่ที่อับ
อับ
เฮ้ยพี่มันมาแล้วพี่
โดดเลยโดดเลยโดดเลย
เฮ้ยพี่ยังไงพี่มันสูงขนาดเนี้ย
เฮ้ยแต่มันมาถึงแล้วด้วย
พวกเองจะหนีข้าไปไหน
เฮ้ย เอาไงวะ
โอ้ โอ้ยขาก็หักแล้วเนี่ย
โอ้พี่ผมก็ไม่ไหว
โอ้ยผมหักมาข้างนึงแล้ว หักอีกข้างนึงแล้วเนี่ย
โอ้ ข้าโชคดี ที่ขาไม่หักแบบพวกเอง ใหญ่ร่วงหมดป่าแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยหล่นไม่เหมือนชาวบ้านโอ้ย ว้าว มาได้ไงเนี่ย โอ้ย โอ้
โอ้
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ต้า ไอ้ต้า ข้าไม่คิดว่าเอ็งจะโกรธแค้นพวกข้าขนาดนี้
เฮ้ยต้าข้าขอโทษ ต้า ข้าใช้กรรมให้ขนาดนี้เอ็งยังไม่พอใจอีกเหรอ
นี่ต้า ฟังข้าดีนะ ข้าขอโทษว่าที่เหยียบมือเองอ่ะ
นี่พวกเองเป็นอะไรกัน
ฮะ เฮ้ยต้าไม่เองไม่เหมือนคนตายเลยวะ
เอ้าแล้วข้าตายที่ไหนแล้วเนี่ย
เอ้า เอ็งไม่ใช่ผีเหรอ
เออไม่ใช่ผีข้าในคนเนี่ยคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่พวกข้าในฝังเองกับมือเลยนะ
โอ้โหเนี่ยอันนี้เรื่องเนี้ยจะฝังทำไมเนี่ยรู้ไหม กินดินกินทรายไม่ได้กี่คำกว่าจะออกขึ้นมาได้เนี่ย
เอ็งโดนแทงไม่ใช่เหรอ
โอ้ยแผลเนี่ยเหรอ ไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าถ้ามีดไม่เป็นสนิมอะมันก็ไม่เป็นบาดทะยักหรอกมันแค่ถาก
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วที่เอ็งไล่ล่าพวกข้า
อ๋อนั่นไง วงไม่มีค่า แล้ววงมันจะครบวงได้ยังไงจริงไหมข้าก็ต้องตามพวกเองขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันแล้วตามไม่ที่งานกันแล้วพวกเองก็หนีจะหนีกันทำไม โอ้ โอ้ เอ้าเฮ้ย เอ้าโอ้เอาไปกันหมดหนีทำไมวะนะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ต้ายังไม่ตาย โอ้ยกว่าจะรู้ว่าเองไม่ตายนี่นะก็เล่นพวกข้าในขาเนี่ยเดินแทบไม่ได้เลยเว้ย
ยังดีเนี่ยที่เองไม่ตายพวกข้าก็ไม่ต้องหนีผี
เจ็บใจ
ขา
โอ้โห มาเขาด้วยเหรอ ชัดเลย โอ้ย ฟันทองด้วย รวยมาเลยนะเราอ่ะ
อะไรวะ
โอ้โห โอ้ไปหมดแล้ว อ้าวเฮ้ย ผีหลอกรอข้าด้วยโอ้ย